สวัสดีค่ะท็อปสิบเบียน คิดว่าหลายคนคงไม่ชอบแมงมุม เนื่องจากหน้าตา รูปร่างสุดสะพรึง และพิษอันร้ายกาจของมัน แต่รู้หรือไม่ว่ายังมีแมงมุมอีกหลายชนิดที่มีหน้าตา และรูปร่างสุดน่ารัก ที่จะมาเปลี่ยนใจใครหลายคนให้หลงรักมันได้ เราเชื่อเลยว่าหากคุณได้เห็นความน่ารักเหล่านี้แล้วแล้วก็อาจจะหลงรักแมงมุมเหล่านี้ขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเรา อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเลยค่ะ อันดับสิบ แมงมุมเขียวกระโดด มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ บอกได้เลยว่าเราชอบมาก เพราะสีเขียวดูสดใสค่ะ ถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของแมงมุมกระโดดที่สามารถกระโดดได้ไกลที่สุด เพราะพวกมันมีความยาวของลำตัวถึง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ถูกพบได้ในบริเวณฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียและนิวกินี ในพื้นที่ที่มีใบไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งพวกมันใช้เป็นที่สำหรับพรางตัวจากเหยื่อและผู้ล่าแมงมุมสายพันธุ์นี้เป็นที่ดึงดูดความสนใจ นั่นก็เพราะว่าลำตัวสีเขียวของมัน โดยตัวผู้จะมีลายหนวดสีขาวอยู่บริเวณส่วนหัวของมัน ในขณะที่ตัวเมียมีสีขาวและสีแดงสลับกัน เหมือนกับแมงมุมกระโดดชนิดอื่นๆ แต่พวกมันไม่มีการชักใยและทำรังเหมือนกับแมงมุมทั่วไป เนื่องจากความสามารถหลักของมันก็คือการกระโดดงับเหยื่อเป็นอาหารตามชื่อของมันเลย นอกจากนี้พวกมันยังถูกกล่าวว่าดวงตาของมันสามารถมองเห็นได้รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ เพื่อช่วยในการระวังภัยอันตรายที่อาจคุกคามต่อชีวิตของพวกมันได้นั่นเอง อันดับ เก้า แมงมุม Heavy Jumping แมงมุมชนิดนี้ถือเป็นแมงมุมกระโดดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีขนาดของลำตัวถึง สองจุดห้า เซนติเมตร สามารถพบได้ในออสเตรเลีย เหมือนกับสายพันธุ์อื่นๆที่กล่าวมา และมีรายงานเพิ่มเติมว่ามีการค้นพบแมงมุมชนิดนี้ในแถบแอฟริกา หรือแม้กระทั่งในอินเดีย หนึ่งในลักษณะที่เป็นจุดเด่นของแมงมุมชนิดนี้ก็คือการกระโดดของพวกมัน โดยสามารถกระโดดได้สูงและไกลกว่าขนาดลำตัวของมันได้ถึง แปด เท่า เทียบเท่ากับการที่มนุษย์กระโดดข้ามตามความยาวของรถโรงเรียนหนึ่งคัน ทำให้พวกมันสามารถไปถึงที่หมายที่อยู่ระยะไกลได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งการมองเห็นที่ยอดเยี่ยม จึงกลายเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เนื่องจากพวกมันไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เพราะเห็นว่ามนุษย์เป็นนักล่าเหมือนกับพวกมันนั่นเอง อันดับ แปด แมงมุมสีควิน แมงมุมสายพันธุ์นี้ถูกพบครั้งแรกเมื่อเกือบ หนึ่งร้อย ปีก่อนในออสเตรเลีย โดยมีสิ่งที่น่าสนใจและดึงดูดสายตาของมนุษย์เราให้จ้องมองไปที่มันก็คือ หน้าท้องที่เปล่งประกายวาววับ เหมือนกับชิ้นเพชรสุดหรู ยังไงอย่างนั้น ซึ่งชิ้นส่วนที่แวววับบนท้องเหล่านั้นจะปรากฏขึ้นเมื่อพวกมันรู้สึกผ่อนคลาย นอกจากเจ้าแมงมุมชนิดนี้จะมีความสวยงามแปลกตาจากแมงมุมที่เราเคยเห็นทั่วไปแล้ว การค้นพบพวกมันก็ถือว่าแปลกเช่นเดียวกัน เพราะว่าพวกมันเพิ่งถูกค้นพบในป่าออสเตรเลียและสิงคโปร์ และยังมีขนาดลำตัวเล็กมาก เพียง ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตรเท่านั้น จึงทำให้พวกมันไม่เป็นที่สังเกตนัก หรือหากเป็นช่างภาพก็คงเรียกได้ว่าต้องโชคดีพอสมควรที่จะต้องตาไวและสามารถหาพวกมันเจอท่ามกลางป่าทึบจากแสงจากแสงแวววับบนประกายชิ้นเพชรบริเวณหน้าท้องที่ส่องสว่างกระทบกับแสงเพียงน้อยนิดให้ได้ อันดับเจ็ด แมงมุมนกยูง หากคุณกำลังเบื่อแมงมุมสีสันพื้นๆและต้องการให้พวกมันมีสีสันบ้างแล้วแล้วก็แมงมุมชนิดนี้แหละคือสิ่งมีชีวิตที่คุณกำลังตามหาโดยพวกมันมีสีสันแสนสดใสเหมือนกับนกยูงเลยสามารถพบได้ในออสเตรเลียแม้ว่าพวกมันจะมีขนาดลำตัวเล็กมากซึ่งวัดได้เพียง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรแต่กลับเป็นที่รู้จักมากเนื่องจากสีสันสดใสแปลกตาของพวกมันโดยปกติแล้วแมงมุมตัวผู้จะมีสีเหลืองปนน้ำเงินและสีส้มเข้มซึ่งใช้ในการดึงดูดตัวเมียและใช้ในการพรางตัวจากนักล่าในทางกลับกันลักษณะที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งของพวกมันก็คือสายตาที่น่าทึ่งมากเนื่องจากใช้ในการตรวจจับเหยื่อในบริเวณใกล้เคียงในระยะ ยี่สิบ เซนติเมตรแม้ว่าจะเป็นระยะไม่ไกลสักเท่าไหร่แต่สำหรับแมงมุมขนาดเล็กอย่างพวกมันแล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนอกจากนี้เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ตัวผู้จะมีความเสี่ยงต่อชีวิตมากหากระหว่างผสมพันธุ์แล้วตัวเมียเกิดไม่ชอบใจขึ้นมาพวกมันสามารถโจมตีและกินตัวผู้ได้เอ้ยตัวเมียโหดไปนะเนี่ย อันดับหกแมงมุมหน้ายิ้ม พร้อมที่จะยิ้มกันหรือยังคะกับเจ้าแมงมุมหน้ายิ้มแมงมุมชนิดนี้อาศัยอยู่ในรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาและในหมู่เกาะใกล้เคียงเท่านั้นเจ้าแมงมุมมีลักษณะสวยงามนี้มักพบได้ภายใต้โขดหินหรือระหว่างต้นไม้ต่างๆที่พวกมันชักใยทำรังเพื่ออยู่อาศัยซึ่งลักษณะที่สำคัญที่สุดของแมงมุมตัวนี้ก็คือมันสามารถทำให้คุณยิ้มได้โดยไม่กัดคุณและยังฉีดฮอร์โมนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขสีบนช่องท้องของมันมีลักษณะเหมือนใบหน้าคนกำลังยิ้มนั่นจึงเป็นที่มาของชื่อแมงมุมหน้ายิ้มนั่นเองมีวิธีการล่าเหยื่อด้วยการชักใยเพื่อเป็นเครื่องมือให้พวกมันรับรู้การสั่นสะเทือนจากเหยื่อของมันนอกจากนี้คุณสมบัติที่น่าทึ่งอีกอย่างของมันก็คือการปกป้องลูกๆของมันโดยการดูแลไข่ของพวกมันจนกว่าลูกแมงมุมจะเกิดและยังหาอาหารให้แก่ลูกๆของมันด้วยแต่ในปัจจุบันแมงมุมชนิดนี้กลับตกอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมใบหน้าที่ยิ้มแย้มของมันจึงถูกใช้เป็นแคมเปญในการอนุรักษ์แมงมุมสายพันธุ์นี้ในหมู่เกาะฮาวายดังนั้นอย่าพรากรอยยิ้มของมันไปจากที่ของมันเลยนะคะ อันดับห้าแมงมุมไวจอวิซิเรีย แมงมุมชนิดนี้เป็นที่รู้จักเนื่องจากขาที่มีสีแตกต่างกันของมัน พวกมันสามารถพบได้ตามไร่สวนอุดมสมบูรณ์ในสิงคโปร์หรืออินโดนีเซีย ซึ่งเป็นแมงมุมกระโดดชนิดเดียวที่มีสีสันบนแขนและขา มีขนาดเล็กจิ๋วหลิวเพียง หนึ่งจุดสาม เซนติเมตรเท่านั้น แมงมุมชนิดนี้มีดวงตากลมโตและดูน่ารักผิดวิสัยนักล่า แต่เชื่อเถอะว่าอย่าปล่อยให้ดวงตาบ้องแบวนั้นหลอกคุณเป็นอันขาด เนื่องจากวิธีการล่าเหยื่อของมันไม่มีความน่ารักเหมือนกับหน้าตาของมันซะเลย โดยพวกมันจะเข้าไปใกล้เหยื่อและฉีดพิษเข้าไปในร่างกาย และเหยื่อที่จะเป็นอาหารอันโอชะของมัน ส่วนมากมักจะเป็นแมลงวันและจิ้งหรีด แม้ว่าการล่าเหยื่อในการดำรงชีวิตของมันจะดูโหดร้ายผิดกับหน้าตาไปสักหน่อย แต่เชื่อหรือไม่ว่าพวกมันกลับมีวิธีการโจมตีและหลบหนีผู้ล่าขนาดใหญ่ โดยการชักใยและดีดตัวออกไปจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว จนมองตามแทบไม่ทันกันเลย อันดับสี่ แมงมุมหนาม แมงมุมหน้าตาประหลาดนี้แตกต่างจากแมงมุมชนิดอื่นที่ได้กล่าวมาแล้วก่อนหน้านี้ พวกมันยังสามารถพบได้ในพื้นที่อุดมสมบูรณ์ และเรือกสวนไร่นาทั่วไปในสหรัฐ รวมทั้งหลายประเทศในแถบแอฟริกาและเอเชีย แต่ลักษณะที่ทำให้แมงมุมชนิดนี้อยู่ในอันดับของเรา นั่นก็คือท้องของมันมีโทนสีสันที่ต่างกัน แมงมุมชนิดนี้มีความแปลกกว่าชนิดอื่น นั่นก็คือวิธีการชักใยของมันที่มีความยาวได้ถึง หกสิบ เซนติเมตร ซึ่งใช้ในการจับเหยื่อหรือช่วยให้พวกมันระวังตัวได้จากผู้ล่า ในขณะเดียวกัน พวกมันก็ดูแลไข่ของพวกมันอย่างดี ด้วยการวางไข่บนด้านหลังของใบไม้ใกล้กับรังของมัน ดังนั้นในขณะที่ถูกโจมตีจากผู้ล่า พวกมันจะสามารถหลบหนีได้อย่างสบาย โดยไม่ต้องกังวลถึงความปลอดภัยของลูกๆเลยแม้แต่น้อย โดยแมงมุมชนิดนี้มีความยาว สาม เซนติเมตร และถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างเหมือนหนาม แต่กลับไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เราเลยแม้แต่น้อย อันดับสาม แมงมุม Arrow Shape ไมคาทีนา แมงมุมรูปร่างสวยงามแปลกตานี้ตั้งอยู่แบบกระจายตัวไปทั่วเกือบทั้งประเทศ ทั้งในสหรัฐและเม็กซิโก ตามชื่อของมัน โดยมีหน้าท้องสีเหลืองและมีเขาสองแฉกสีเหลืองขนาดใหญ่ที่จะทำให้คุณนึกถึงปิกาจู ตัวละครสีเหลืองมีหูสองข้าง ตั้งขึ้นในเรื่องโปเกมอน การ์ตูนสัญชาติญี่ปุ่นขวัญใจเด็กๆนั่นเองและด้วยสีที่สวยงามของร่างกายมันนี่เอง จึงช่วยให้ดึงดูดเหยื่อของมันให้เข้ามาติดกับ ซึ่งเหยื่อส่วนมากของมันเป็นแมลงขนาดเล็ก นอกจากนี้ส่วนเขาสองแฉกบนหัวของมันถูกใช้เป็นกลไกในการป้องกันตัวจากผู้ล่า และทำให้พวกมันกัดกินเจ้าแมงมุมเหล่านี้ลำบากมากกว่าปกติ และขนาดลำตัวของพวกมันกลับไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิด โดยตัวเมียมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้สองเท่า ด้วยความยาวของลำตัวเพียง ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตรเท่านั้น อันดับสอง แมงมุมลายเต่าทอง หากคุณได้เห็นแมงมุมชนิดนี้แล้วแล้วก็ คุณจะรู้ได้เลยทันทีว่าทำไมพวกมันถึงมีชื่อเรียกแบบนี้ แม้ว่าลายเต่าทองบนตัวของมันจะสวยงาม แต่รสชาติคงไม่ดีเหมือนรูปร่าง ทำให้เหล่านักล่าและนกต่างก็พยายามหลีกเลี่ยงพวกมัน นี่จึงเป็นวิธีการเอาตัวรอดตามธรรมชาติของมันนั่นเอง สิ่งมีชีวิตตัวกระจิ๋วนี้อาศัยอยู่ในแถบทวีปเอเชีย เช่น จีน ญี่ปุ่น และไต้หวัน โดยเฉพาะบริเวณเขตร้อน แม้ว่าสีและรูปร่างที่ดูน่ารักของมันจะทำให้เราหลงรัก แต่รู้หรือไม่ว่าแมงมุมชนิดนี้เป็นหนึ่งในตระกูลของแมงมุมทารันทูล่า และแมงมุมแม่ไม้ขาวที่มีพิษร้ายแรงเลย และยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนัก เกี่ยวกับการดำรงชีวิตและข้อมูลทั่วไปของพวกมัน มีข้อมูลว่าแมงมุมชนิดนี้ถูกค้นพบเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ด้วยขนาดที่เล็กและการอยู่อาศัยในป่าลึกของพวกมัน จึงทำให้เป็นอุปสรรคต่อการค้นหาเพื่อศึกษาค้นคว้า รวมทั้งยังมีรูปร่างคล้ายกับแมลงเต่าทอง ที่ทำให้สับสนและไม่เป็นที่สังเกตง่ายอีกด้วยนะ อันดับหนึ่ง แมงมุมโครงกระดูก แมงมุมที่มีรูปร่างสะดุดตาชนิดนี้ถูกค้นพบในปี สองพันสิบห้า ในรัฐเซาท์ควีนแลนด์ ประเทศออสเตรเลีย ดังนั้นพวกมันจึงไม่เป็นที่รู้จักทั่วไปเท่าไหร่นัก แต่พวกมันกลับมีจุดเด่นนั่นก็คือ สีที่แปลกตาบนลำตัว โดยตัวผู้จะมีลำตัวสีดำสนิท และมีเส้นสีขาว ลากเป็นทางรอบตัว และขาทั้งแปดข้างของพวกมัน จึงทำให้พวกมันมีชื่อเรียกว่า แมงมุมโครงกระดูก ซึ่งมาจากภาษาละตินที่แปลว่า โครงกระดูกนั่นเอง นอกจากนี้ลักษณะที่โดดเด่นของแมงมุมชนิดนี้ก็คือ แมงมุมตัวผู้ พวกมันจะมีการเกี้ยวพาราสีกับตัวเมีย ด้วยการแยกเขี้ยวของมันออกมา จากนั้นจึงเริ่มเต้นรำเพื่อดึงดูดคู่หมายของมัน ซึ่งถือว่าได้ผลดีเลยล่ะ เนื่องจากวิธีนี้จะดึงดูดตัวเมียได้แล้ว ยังช่วยดึงดูดแมงมุมตัวอื่นๆ ให้เข้ามาใกล้พวกมันได้อีกด้วย ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ